ครับขายนะครับกระบะมิซูบิชินะครับเอ่อสเลนเดอร์นะครับ แอล สองร้อยนะครับ รุ่นนี้ว่าสเลนเดอร์นะครับสี่ขอนะครับ กระบะสี่ขอนะครับ คือเงียบๆนะครับ เงียบๆให้ดู ภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกนะครับ ทะเบียนขาดนะครับทะเบียนขาดชุดโอนครบนะครับทะเบียนขาด ดูภายนอกกันก่อนนะครับ ล้อแม็กกว้างแปดนิ้วทั้งหน้าและหลังนะครับขอบสิบห้านะครับ ขอบสิบห้า เครื่องเบนซินนะครับเครื่องเบนซินนะครับ กระบะก็นะครับโอเคอยู่นะครับพอได้นะครับถึงไม่ถือว่าผุมากนะครับ ก็มีผุบ้างนะครับ ตามกาลเวลาผมลากหญ้าอยู่นะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องนะครับมาดูเครื่องนะครับ ติดนะครับ นิ่มๆนะครับ นิ่มมากครับ ปั๊มนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมือสองนะครับ ดูปั๊มติ๊กนะครับ ติ๊ก ของแท้นะครับ เสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะครับ